อายุ สี่สิบสอง เดือน ทักษะ ตอบคำถามเกี่ยวกับประโยชน์ของสิ่งของได้ ขั้นตอน วิธีประเมิน ผู้ประเมินถามเด็กว่า ถ้วยเอาไว้ทำอะไร ดินสอเอาไว้ทำอะไร เก้าอี้เอาไว้ทำอะไร
ครูกิ๊ฟมีของสามอย่าง มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ถ้วย
ถ้วย แล้วเนี่ย
ดินสอ
ดินสอ แล้วนี่อะไรคะ
เก้าอี้
เดี๋ยวมาเล่นเกมถามตอบกันนะ ถ้วยเราไว้ทำอะไรคะ
ใส่ข้าว
เยี่ยมมากเลย แล้วดินสอล่ะ เราไว้ทำอะไร
เขียนหนังสือ
โอ้เก่งจังเลย แล้วเก้าอี้ล่ะคะ ไว้ทำอะไร
เอาไว้ที่นั่งค่ะ
นั่งยังไง เย้ เยี่ยมมากเลยค่ะ
เกณฑ์ผ่าน เด็กอธิบายประโยชน์ของการใช้สิ่งของได้ทั้งสามอย่าง เช่น ถ้วยเอาไว้ใส่ข้าว ดินสอเอาไว้เขียน เก้าอี้เอาไว้นั่ง